ฉันบอกกับเมียแล้วไงว่าฉันน่ะไม่มีชู้กับใครหรอก แล้วเมียนายเชื่อปะล่ะ เชื่อกับผีดิ ถูกเตะไปอยู่บ้านหมา เออเทียบผู้พันมาเอออะไรของแกเนี่ยอ๋ออุ้ยผู้พันมา อุ้ยสดๆแล้วกูโอ้ดีโอ้มือทำเองครับผม โอ้ยไอพวกปัญญาอ่อนโอ้ย อีหยัง โทมัส ฉันรอมานานแล้วนะ เมื่อไหร่จะถึง อี พี สี่ เนี่ย ภาคสี่นะจะพูดถึงพ่อเราหรือเปล่า เขารอดตายหรือเปล่า เขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า หรือว่าพูดถึงกับเราที่เราทั้งสองต้องทะเลาะกัน แล้วก็ห้ำหั่นกันเอง จนเกิดการแย่งชิงอำนาจกันเกิดขึ้น หรือว่าทางจักรวรรดิแมวนั้นไม่เคยยอมจ่ายส่วยให้กับพวกเรามาก่อน หรือว่าพ่อเรานั้นใส่สับปะรดในพิซซ่าในอิตาลี หรือว่าพ่อนั้นมีแผนการขโมยหมูเด้งจากประเทศไทยหรือเปล่า แล้วท่านผู้ชมล่ะ คิดว่าไงบ้าง ถ้าเกิดคุณรอ ก็รอติดตามใน อี พี สี่ ของ Bonus and the Series ครับผมบวัด เธอพูดกับใครอะ ก็ฉันพูดกับคนดูไง คนดูไหนอะ ก็คนดูที่มาดูเราไง อยู่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย โอ้ยมันช่างแม่งเหอะ เอาไปนว่าฉันรออยู่ที่ด้านล่างแล้วกัน เชอะ กดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยครับผมท่านผู้ชม อ้าวไอ้นี่ เห็นก็ไม่บอก